ถ่ายรูปไปด้วยหนูที่เป็นคนดีบอกด้วย
ผมสิบ่เฮ็ดอีกแล้วครับ
เออ
เว้าอีกแม่
ผมมาไปอีกแล้วครับ
ผมบอกไปแล้วครับ
ผมบ่ไปแล้วใบขับขี่ทุกอย่างผมจะเอาไว้ให้เป็นถ้าเป็นไปส้นผมสิรับแทนเจ้าคุกแทน
อืมโอ้
บ่ต้องเลย
มันไม่มีกระจก
ฝากเงินไว้ก็ว่าเฮาบ่ให้ไปจมกับระบายนั่น
อืม
เออ แต่พอได้เงินอะไรก็จะไปหมด
คนตอแหล
คันให้แตะดนก็เบิดแตะดนแหละแม่นบ่
เห็นบ่ล่ะเขาลูกหลานเจ็บไปหามันเป็นหยัง
คนตอแหล
เอาเป็นยังไง
เนี่ย
คือบอกว่าแม่นความเก่าน่ะไป
เขาเอิ้นว่าแปดเหลี่ยมที่สองคม
คบเก่าชีวิตยังน่ะตุ้ยนั่น
นาเรียมันมึงมัง
ใกล้แล้วเด้ใกล้แล้วเด้ โชคดีบ่ได้มีเรื่อยๆเด้สิบอกให้
เบิ่งท้องท้องไข่เหรอนั่นท้องไข่เหรอ
มันเศร้า มันหนาว
เอาหน่ะใบน้ำเบ็ด เอาหน่ะใบน้ำ
เอ้าตุ้ยเจ้าคือเป็นที่ ไม่หนาว ก็ได้แซวเราสองปีหายหนาวเลย ปวดท้องบ้านพวกปากพวกว่า
แม่เหี่ยวแต่ก็กลมถู
เออก้มถูแต่เอาฟ้ามาถู
แต่ว่าก่อนไปถูบ้านบ่ถูถวยบ่ล่ะ <laughs> บ่เห็นหยัง
เอาบ่หัวไก่มาบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนั่ง
อ้าวหมดร้านเคยไปไหนล่ะ
เอ้าเขาไปธุระของเขาแล้วเนาะมันสีเมาเขา
อย่าไปยุ่งกับเขา
นี่ของผมเองกินรถ ยำแบบให้เจ้ายำหัว
กินแบบสุภาพเลยเด้อ
เอายัง กินแบบสุภาพอยู่นี่กินบ่ได้ดิเอาทอดซ้อมมา
ไปสอนสอน
กระดาษจะสู้เช็ดมือก่อน
กันนั่นเด้สอนสอมอยู่ในจาน
บ่ไปล้างแป้งออกจากมือก่อนแค่นั้นล่ะแล้วก็มือลุยเอาโลด
นั่น พูดไปล้างแป้งมา
บ่ต้องล้างดอกเรากินเองนั่นให้เรากินลงไปโหลดแป้ง
บอกกูเตรียมมันมาเสร็จปากแค่ยัง
บอกให้มาบ้าน โอ้ให้มาบ้านนี่ต้องเตรียมมา
เตรียมมาบางทีกูต้องเอาขามาเสร็จตีนให้เขาได้
โอ้
โอ้ยทำเป็นเว้าคือบ่เคยเสร็จจักเทื่อ
เมื่อนั้นว่ามึงตีนอะไรมึงตีนทำไม
แต่กูเขาว่าจะติ่งเนี่ย
จักเป็นยังมึง
เพิ่นเบิ่งคอมอยู่เพิ่นก็เสือกแล้วเพิ่นตีน
บ่แมน หามออกห้องครัวได้มึงขึ้นว่า
เอาแม่นตัว
หามผมออกไปอะไร
ตีนเปล่าออกไปหมานอนอยู่เต็มอยู่บักฮามึงก็เหยียบมาร้านก็เล่นอยู่นี่
เมื่อคืนมันแฮงเอาผ้ามาถูมานอนเกือกอยู่นี่
ใคร
น้องพลอย
น้องค่ายบ่ มาแล้วรถเบนซ์นะ
อืม
เอาออกดีๆก่อนที่ผ่านั่น
แซ่บบ่หนึ่งไก่เอาเขาบ่ ข้าวเหนียวบ่
เรากูกินเหนียวแล้ว
นี่หนึ่งปลาเนี่ย
กินก็ต้มต้มมันแซ่บต้ม
ปลาสม เหนื่อยยำเข้าไปนี่พริกดิบไหมอ่ะ บ่ตายดอก
กระเทียมมันไม่อยู่เลย
ว่าจะกินมันเหม็นตุ้ยธรรมดาก็เหม็นอยู่แล้วพ่อพ่อ
กระเทียม เออ กระเทียมอายุสี่เกียรติไปแล้ว
โอ้ยแต่มันแต่ละอย่างได้ไปกินไก่เนาะ เราก็ไปกินหอดกรุงเทพ
กินส้มปลาอยู่นี่
เราก็ไปกินทอดกรุงเทพ
กระเทียมก็ไปกินสีเกต
มื้อแรกเมารถไปกินกระเทียม
ไปเดี๋ยว
นะนั่งรถไปกินกระเทียมแล้วกูกินส้มปลาอยู่บนมือเรา
เมื่อยกู
สิไปวะ
ไปเดี๋ยวจังมือวะไปแรกวันที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้เดี๋ยวหกมืออยู่เด้อเฮ้ย
เออ มีเงินเท่าไรไป
บ่หูน้ำเขาแต่ว่า
มีอยู่สามพัน
เดี๋ยวเม็ดให้ไป ใส่ขึ้นเราไปพันหนึ่งกันบ่ รักแม่เดี๋ยวพันหนึ่ง
เงินพี่จีพันหนึ่ง ไปหอดฝุ่นก็ไปได้อีกวันบ่
<laughs>
โอ้ยเก่งจังเลยน้องทอยขับรถเป็นแล้วลูก
อุ้ย
ถอยหลังสิถอยหลังทำไง เปลี่ยนเกียร์
ลูกกินแหน่อยู่บ่เขา
บออม
เบ็ดเอาคว้าไก่ไปมาตัวเดียวแล้วพ่วงกัน
เดี๋ยวเบิ่ง
จะเล็กก่อนมันเนาะ
กันยังว่ามันมีอะไรตัว
ใส่เบิร์ดตุ๋ยเขาคือบ่เห็น
เอาบอกยกกันยก